มันจะคืออะไร ไอ้เหี้ยหิมะจริง้ด้วยไอ้เหี้ยกูดาบมัน
โอ ย
โอเพน
เป็น battle ว่ะจอ
ตาท้ายตาท้ายปีนเอเวอเรสต์จบก็คือจบเลย
อืมกูกูเชื่อว่ากูเชื่อว่าไม่
น
แวะ
ผ่านกูเชื่อว่าไม่ผ่าน
นรกเหรอ
มีลูกมีโอ้ยเฮีย
เฮ้ย
ปัดเสีย
มีลูกเสือห้าดาวมาเชื่อกูดิ
อ่า คอยดูเดี๋ยวร้องแน่
ไอ้ถ้าไปช้านี่ติดหนาวเลยไหมเนี่ยเนี่ย
มันมันจะมีมันจะมีพายุ
แล้วจะอุ่นยังไงอ่ะอ๋อมันจะหาย
มันจะมีพายุหิมะมาแล้วเอ่อมันมันจะกินหลอด stamina เรามันเหมือนกับเราโดนแช่แข็งอะแล้วแล้วถ้ามันกินหลอดเราหมดอะ เราก็จะนิ่งมาเลยเว้ย แต่แต่ฟื้นได้
เฮีย แข็ง
อืมแต่ฟื้นได้นะ
แต่ไม่แต่ไม่มีพิษใช่ไหม
มันมันจะทำให้มึงหมดแรงอะบางทีมึงปีนอยู่ใช่ป่ะแล้วมึงเจอพายุหิมะมันกินหลอด stamina มึงหมดอะมึงก็ร่วง นี่มาแล้ว
แน่ไม่ได้แดกโอ้
ไม่ใช่เหรอเอ้ยเฮียมาแล้ว
ไหนลองถือดิ
อาเตียน
หลบยังไงหลบยังไง
ใคร
ได้ไหมได้ไหม
อาเตียน
โอ้ย
อาเตียน
ไม่ได้ไม่ได้ มันมันมันสามารถหลบหลังต้นไม้ได้นะแต่กูว่ากูจะสลบแล้วอะ อ้อ
อ๋อ แดกพริก
ไอ้เหี้ย
อ๋อตะเกียงชุบชีวิต
มันมันแข่งกันหมดแล้วไอ้สัตว์
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่อีกคนนึง ไอ้
โอ้ยฟื้นแล้ว แล้วก็ต้องรอหลอด
เออ
หลอดหิมะลดลง
เออหลอดแข็งอ่ะ
<laughs>
โอ้โหไอ้เหี้ย first aid อยากได้ของกินกูไม่ไหวแล้ว
กูก็หิว
ไปมาอีกแล้วหลบหลบไปล่องหลบไปล่อง
<laughs> หลังต้นไม้ได้อยู่กู
นี่ล่องนี้ล่องนี้ได้อยู่ กูว่าไอ้จอบมันมันไม่รู้ว่าเล่นต่อได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่แต่มันก็ฟื้นเองนะ
ก็นั่นไงมันถึงว่ามันไม่รู้ไงมันนึกว่าตัวเองตายเปล่าเลยไม่เล่นต่อน่ะไอ้เหี้ยแล้วหิมะมันจะมีของกินได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้
ล่องนี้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 
จริงจังนะเนี่ยจออยู่ไหน <laughs>
อาจจะไป ถ้ำเยติกินไอติมอยู่ได้นะตอนนี้
เฮ้ย
เหมือนใน Monster Inc อ่ะ
<laughs> อิ่มหนำอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
แต่ตอนเนี้ยต้องหาอะไรกินตอนเนี้ยเฮีย
มันไม่มีอ่ะ
เออเฮียไม่เจอดิ กูพยายามหาเพราะใต้ต้นไม้
เฮียแม่งอย่าง
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮียแอปเปิลหนึ่งลูก
เฮ้ยอ่ะ เออ
เฮ้ยสองลูกสองลูกมีบนข้างบนอีก
เอาลูกแยงแดกเลยอืม
สามลูกสามลูก
อ๋อมีสี่เลยนะ
ไอ้ตาเรานี่ไปแดกก่อน
นั่นนั่นน่ะต้นต้นดกต้นดก
เก็บเก็บ
ไม่ยัดปากกูเลยไอ้เฮีย
เออว่ะ <laughs> ทำไมไม่ยัดปากมัน
กูลืมแล้วมีระบบป้อน
โอ้ตรงนั้นมีบ่อน้ำพุนะมันไปแช่แล้วก็กันหิมะได้อะบ่อน้ำพุคาปิบาร่า
มีของกินเปล่าไอ้เฮียที่ต้องการคือของกิน
มีอยู่นะมีอยู่นะอ่าอุ่น
เอาของมาให้กูกับปิดไปแล้ว
เฮีย
อุ้ย เกือบอิ่มในเวลาลุยต่อ
เฮ้ยเจอเหรอ
มีอาหารเหรอวะ นี่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เป็นไรอะเกิดอะไรขึ้นไปหายไปไหนมาหายไปไหนมา
หนีพายุหิมะมา
<laughs>
แล้วก็หลับไปสองรอบ
ไอ้เฮียแม่ง
โ
พัดหลงไอ้สัตว์
เชี่ย
เหี้ยแม่ง Snow Society
เฮ้ยคาปิบาร่า
เออบอกกับวิบาร่าจอยหิวป่ะนะไม่
ทำอะไรได้
เอ้ยมึงมีมีเออมีเลือดนะ
ไม่มีอาหารแล้วอ่ะ มันเวเวลาพายุหิมะมาก็แช่น้ำได้อะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว
โอ้จุดอัพ
เอ้ยเมาส์แบตหมด
<laughs> นี่ไงใช้ไร้สายไง
เอ้ยไปดูไปดูไปดู
ไอ้เหี้ยมาละไอ้เหี้ยลืมชาร์จไอ้สัส
เนี่ยมึงไม่น่าปีนลงเลยสัตว์
อ๋อ
น่าเด้
เออว่ะ
<laughs> มันไต่มาได้ไหม
ไม่ถึงเออ
อ้าว
<laughs>
เออไป
ต้องแบบ
ไปไงต่ออ๋อ
ขึ้นต้นไม้ดีกว่าเดี๋ยวถ้ามึงจะไปตรงนั้นอ่ะขึ้นตรงพักตรงกิ่งได้
เออไปได้ป่ะน็อต
เดี๋ยวลองดู จะไปได้นะย่าโอ้ยแต่ stamina ไม่พอ
ถูกปะ
โอ้
อืม
ได้ไหมตัน
หย่อนเชือกไหม
โอ้สูงอ่ะเฮีย
อ่าแสดงว่าได้
อุ้ยสูงสัตว์เลยอ่ะ
สัตว์เอ้ย
มันต้องปีนมาฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ทางกูนี่ เดี๋ยวกูเอาเชือกใช้ใช้เชือก
โอ้ เออใส่เชือก ไอ้น็อตสิบหายละ
ถึงปะได้ปะถึงยังอ่ะ
ปักเลยปักกดกด E กด
ย่า
E กับพื้นกด E กับพื้น
โอ้ย โอ้
เนี่ยพักเอ้ย
ย
มันพักมันพักกิ่งกิ่งข้างบนได้อันหนึ่งอ่ะก่อนก่อนจะขึ้นไปบนบนยอดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งนะอย่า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 พึ่งนะ
นี่
โอเค
โอ้แย่แล้วกูแย่แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้มึงพักตรงบนยอดแล้วก็กดเชือกจับเชือก
โอ้ยหนาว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 
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวรอ save มาก่อน
เออย่า
แต่ขวานี่เหมือน
เออกูมีเชือกเชือกอีก
อ๋อ
ขวานี่มีแววอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อทางนี้
ซ้ายมันหน่วยตันอ่ะ
แย่แล้ว
เทคนาโลจะ
เฮียแย่แล้วว่ะ เฮ้ยแย่แล้วว่ะ เฮ้ยบ้า
เทคนาโล
ไปได้เหรอวะเพื่อน
บ้านะ
เทคนาโล
เย้ยอืม ขึ้นได้อยู่นะเนี่ยมาอยู่พวกมึง
เฮ้ย
นี่ไอ้เหี้ย
แล้วเนี่ย อืม
ไม่ได้ได้มั้งตาล
คือ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยฝืนชะตากรรมสัตว์
โอ้โห
เฮียกูไอ้จอไปไงเนี่ย
มึง ต้องเบี่ยงได้ปะ
มึงแล้วมันไปไงต่อเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วมันขึ้นได้เหรอทำไมมีให้เดินต่อ
เฮ้ยรอช่วยกูด้วยดิเฮีย
ไม่รู้อ่ะมึงอย่าเพิ่งมากูไปก่อน ได้ไม่ได้ไม่รู้ ไปได้ปะวะ
นี่กูนั่งดูดนิ้วไอ้จองนี่เหรอ
ไปได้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 
เหมือนจะได้นะดูเป็นทางแห่ง
แต่พวกมึงจะมากันถึงไหมอ่ะเชือกกูจะถึงไหมอ่ะ
ไม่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 มึงรอรอรับกูพอรอรับกูพอ
ตรงนี้ไม่น่าเหมาะกับการปักเท่าไหร่
มารับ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 
ไปได้ไหมตาล
ไม่ได้มึงต้องเบี่ยงมา
มาอีกมาอีก
ไม่ได้
ไปไม่ได้
เฮ้ย
ตามไปไม่ได้ตามไปไม่ได้
มา
เฮ้ย ตายเหรอ
กูว่าไม่น่ารอดเดี๋ยวกูดูก่อนนะ
ใส่เชือกไอ้
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เหี้ย เดี๋ยวใส่เชือกให้มันหมดหมดไปเนี่ย เอ้ยเชือกมันไม่ลงไปวะ
ไอ้เหี้ยมันไกลเว้ยมันใช้มึงให้กูเบี่ยงมันไกลเกินเออไปได้ไงวะ
มาไปได้ไงเหี้ย
เนี่ย ความสามารถไม่พอ
เฮ้ยกูไหล
รับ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 
เนี่ย ไอ้เหี้ยตาล่วง
เฮ้ยกูไปกูกูกู
รับ ไอ้เหี้ยเป็นการแบบว่าไอ้ตาจับมือกูกูจับมือตาตาจับมือกู
ไอ้เหี้ยภาพคือเหมือนมึงจับมือกันแล้วค่อยๆหล่นอะ
จ๋อ จ๋อจ๋อลงมามันไปได้เหรอข้างบนไปได้ไปข้างบน
ไอ้เหี้ยนั่นเป็นอันนี้เลยอ่ะบาคุโก เดอะมูฟี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ภาพภาพเหี้ยมากเมื่อกี้
ดื้อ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 
กูขึ้นข้างบนดีกว่าวะ
เออ แต่จะไอ้ทางเจาะพอไปได้อยู่นะ
มาทางนี้ทางนี้ได้อยู่
หายแล้ว กูขึ้นมาแล้วไงเพื่อน
เอาขึ้นไปละ
ได้อยู่ได้อยู่
มึงต้องลงมาลงมาเลย
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ อ่ามีแววอ่ะเจอต้นไม้ด้วย มีแววนะ
บอกแล้วเฮีย
อายุ
ลูกลูกเสือห้าดาวอ่ะ
พายุมา
ไอ้เฮียที่สน
เย็นหัวเย็นหัว
เอียไฟมาว่ะ
นี่แต่ว่านี่ขาหลอกขายเท่ครับขาหลอกขายเท่เอาสิ ขาหลอกขายเท่
หมดยังอ่ะยังไม่หมดอ่ะหมอกเหรอหมอกหรือว่าขอบแมปเฮีย
เอ้ยเออนั่นใช่ขอบแมปมันเนี่ย
แต่ไม่รู้จะไปได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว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 
ไม่ได้แล้ว
แต่แต่มาแล้วอ่ะ
ถึงถึงจะเป็นขอบแมปไงแต่บางทีถ้ามันมีทางไปก็ไปได้
โอ้ยไม่ไม่น่าได้ว่ะไปต่อไม่ได้อ่ะติดติด
ติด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 
โอ้แย่แหละ
หายละ
เฮียต้อง
กูเราทราบบ้านอยู่นี้แหละไม่ต้องขึ้นมาแล้ว กูพอใจละ
อืมถ้ามีปืนถ้ามีปืนโซ่นะโอ้
เชี่ย
คือปืนโซ่มัน
ย เนี่ยให้ให้ยิงไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วพวกมึงก็ไต่ไปแบบเถาวัลย์อ่ะเข้าใจปะถ้าเป็นปืนโซ่อ่ะ
โหเฮียแต่ว่า ไม่มีอะดิ
เออ
เหี้ยเรา
ตอน
คือตอน
ต้องไปเริ่ม
กูตาย
นี้ไม่มีภาพเลย
ใหม่
ตอนกูตายรอบที่แล้วแม่งอยู่กับกูด้วยหรือเปล่าไม่รู้
หรือต้องยอมกลับไปตรงนี้เลยวะฝั่งนู้นเลยอ่ะนั่นอะ
โอ้โห
เราเสียเราเสียเพื่อนไปหนึ่งคนเพื่อความอัปยศขนาดนี้เหรอวะ
เอาเฮีย
แต่แม่งไปไม่ได้อ่ะ
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าการสำรวจเหรอวะ
เรียกว่าสำรวจเหรอไอ้เหี้ยชีวิตรอดเลย
ต้องมีคนตายอย่างนี้แหละการสำรวจอะ
โอ้ย
ประวัติศาสตร์อะเขาไม่ต้องการให้รอดชีวิตเลยเขาต้องการเอาไว้จารึก ใช่ปะ
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแต่กูว่า
เนี่ย
เฮ้ย
สไลด์ลงได้อยู่
ฝากบอกลูกเมียกูด้วย
ลงเลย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 
ว่ากู ว่ากูว่ากูอะ
ลงก็ลงเลยลงเลย
กูอะกูอะ
ยังอยู่กูดูอยู่เนี่ยลงเออ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยตัน
เฮ้ย
เฮ้ยตายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย คิดขวา
โอ้ยลงลงมาทำไม
ลงมากูมาทำไม
เหมือนลงไปตายด้วยเลย
ไอ้เหี้ยถ้าช่วยตัวเด็กผู้หญิงตัวเล็กตรงหน้าไม่ได้แล้วจะเป็นฮีโร่ทำไม
ไอ้สัตว์
ถ้าเมื่อกี้ไม่มีคานนะมึงลงเป็นคู่เลยนะ
ตัวนั้นมีกระเป๋าอ่ะ
มันคือ
เฮ้ยเชี่ย
คุกกี้
คุกกี้
คนละอันเนี่ยคนละกึ๊บ
เอาล่ะทีนี้
ไอเนี่ยคุกกี้
เฮ้ย ฟังกู
คนละ
โอเคเหี้ยเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยโอ้ตามไอ้เฮียมึงโดดไป
ตันตัน
ฮึบ
เลยไอ้สัตว์
เฮีย มึงไม่ใช่นาธานเดรกนะ
เฮ้ยแต่กูว่า
ไอ้ได้อยู่โอเคโอเคโอเค เกือบเกือบเฮียเกือบจริงๆ
ไอ้สัตว์
เหี้ยนี่เฮ้ย
ดีเฮียหนี
เอาเอาลง
ไอ้ตาน
เอา อยากสนุก
ช่วยกูด้วย
อยากสนุก
ไอ้เหี้ยดีมีดีมีแง่งอยู่ไอ้สัตว์
เออ
ไอสัตว์เบรกไม่อยู่
เฮ้ย
ต้องถ่ายทางนี้ต่อ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
แม่งเอ้ย
แม่ตัน
ต้องซ้ายต้องซ้าย เนี่ยเนี่ยต้องขึ้นเนี่ย
อ่า
ขึ้นไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่า
ไหวไหมเนี่ย
ใคร
คือสุดท้ายเนี่ยถึงคือสุดท้ายอ่า
ดื้อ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 
ฮึบ
เฮ้ยมึงพามึงพาคนอื่นลงโห
ไหน
แรงให้พอแรงให้พอ
จอ
ไม่ไม่พอไม่พอ
จอกินอาหารหน่อยไหมน่าจะไม่พอนะกินอาหารหน่อยไหม
ไม่พอว่ะ
เป็นคนปีเป็นคนนึงเลย
คือแบบถึง
ทำไมมันเกาะไม่ได้วะ
ถึงแน่นอนอ่ะถ้าถ้ามี stamina
เอาเนี่ยฮุกฮุกข้างหลังมึงไม่ใช่ฮุกเหรอในกระเป๋าเป้อะ
เออ
มันไม่รู้มันเป็นฮุกแบบไหนอ่ะมันยิงไปแล้วห้อยแบบไหนก็ไม่รู้อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
น่าน่าจะยิงจุดจุดหนึ่งอ่ะจอแบบว่า
อึ๊บอึ๊บ
จะเป็นภาระเลย
ไอ้เหี้ยขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แบบว่ายิงที่สูงอ่ะแล้วเชือกมันจะห้อยลงมาให้เราปีนขึ้นไปในจุดที่เรายิงอ่ะเข้าใจปะ
เฮ้ยนี่นี่ไปได้
เฮ้ย
อ่า
เออ
รูนี้
เก็บไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้ก่อนระวังไหลนะ
ตัน เฮ้ยไปได้ไปได้
ไปไหนอะไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางตันอีกนะ
ลงมาตามมา
เฮ้ยไปได้เออ
ตามมา
ดูดิเฮ้ยไอ้เชี่ยได้ว่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
ฮะ
กูว่ารูเนี้ยไปได้แต่ว่าเอาไงวะเนี่ย
หรือว่าจะ
สามีฮุกอะ
หรือว่าจะถึงตาปืนนะแล้ววะจอ
มันมันยืนได้มันยืนได้
ไม่มันยิงมันยิงฮุกไปแต่เราจะกระโดดไปเกาะเชือกได้เหรอวะ
อ๋อเหรอ
เออมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นสลิงแบบให้เรา
เหี้ยแล้วไอ้สัส
เหมือนปืนโซ่อะที่มันแบบ
ปีนไปไม่น่าไม่น่าถึงแน่อะ หรือว่า ปีนข้างใต้มาแล้วก็ยิงเหรอ
แต่กูว่า
นี่ไปได้ป่าวะ
นั่นน่ะดิ
แต่กูว่า stamina น่าจะไม่พอไปนะมันมันไกลเกินอ่ะ
โอ้ยมีทางไอ้ตาลอ่ะ
เดี๋ยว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 เพิ่งมา
เออ
ไปได้ป่ะ
ไม่แต่ว่าเนี่ยไปทางนี้ได้นะเนอะ
ใช่ใช่
ระวังตกเชียวนะ
ไม่แต่ตรงตามมันไอ้เหี้ยมัน
ไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไต่ไกลนะ
เออ
แต่กูไม่ถึงนะ <laughs>
เออไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยวนะกูจะลองดูว่า
อ๋อโอเค ตกใจ
ฝั่งนู้นมันไปได้ไหมโอ้โห
ระวังตก
ไอ้เหี้ยแต่มันไกลมากเลยว่ะ
ไม่น่าเสี่ยงนะ
ไม่ ไม่ไม่น่าได้ว่ะ
ไปได้
หรือว่า เนี่ยตรงนี้เรายิงฮุกขึ้นไปเลยได้ปะ
เออ
เฮ้ย
หรือว่ายิงไปฝั่งนี้ไหม
แล้วก็
ได้ป่าวะไม่ได้
แล้วก็ปีนเชือกขึ้นไปเงี้ย
เออลองลองเลือกดู เออนี่ก็ได้
ปุ๊บ อ่าแล้วเชือกก็จะห้อยลงมา โอเคอ่ะฮะ
ติดอ่ะ
เวนะ
<laughs>
แอป
ไอ้เหี้ย
Absolute Cinema โอ้ยคอนเซ็ปต์มันเยอะเกินหลังเนี่ย
ไอ้เหี้ย ยาวไอ้สัตว์ถ้าล่วงก็ยาวเลยอ่ะ
ชิบหายไอ้สัตว์
โอ้ยเชือกก็สั้นเกิน
ฮึบ
ใครเหลือ stamina
เฮ้ยเอาว่ะ
ตานกลับมาตานไม่ไหว
ฮึบ
อุ้ย
ถ้าถ้าถ้า
โอเค
รอดปะวะ
<laughs> รอดรอดอยู่รอดอยู่
รอดรอดรอด
ไอ้เหี้ยตอนคือเมื่อกี้แล้วเกาะไม่โดนแล้วล่วงมาเลยกูกูขำตายเลยบอกให้
ไอ้เหี้ย
ถ้าแบบมึงโดดลงไปแบบ
จริง
เมียไม่มีอาหารแล้วอ่ะ
ตรงร่องอ่ะ
โคตรสูงอ่ะ yes
ไอ้เหี้ยความความหนาวขึ้นมาแล้ว
เชือกมึงก็สั้นเกิน
เดี๋ยวกูแดกลูกอมเดี๋ยวกูแดกลูกอมแล้วก็โดดไป
เฮ้ย
เออเออแล้วลองไปลองไปเขี่ยเชือกดิ
มันมันมีเชือกด้วยไอ้เจาะให้เจาะโรยเชือกมาสุดเลยน่าจะได้อยู่
เอาละตื้อดื้อ ตื้อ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 
เหี้ย
ตื้อตื้อ
ตึ๊ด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 
นี
ไปเล่ ย ไม่ต้องห่วงกู ไปเลยไปซะไปใช้ชีวิตความหนาวมันมาแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่มันไม่
ไอ้ตายไม่รอดหรอกยังไงก็ไม่รอด
อ่า เออ ลาก่อนเพื่อน
ยังไงก็ไม่รอดตาย
โอ้ย
ไปซะไอ้จ๋อไปใช้ชีวิต ไปใช้ชีวิตที่มึงอยากใช้เพื่อน
ไม่ มึงไม่ ไม่ได้นะ
ไปเลย กู ไปเลยกูจะ
เดินมาได้ปะ
ขอให้มึงโชคดีเพื่อนเฮีย
อ่ะอ่ะ
โอ้ยกูหนาว
เอาไม่ตายแต่
สลบ ไอ้เหี้ยจอหนาว ใจเย็นนะจอ
ไม่มีทางแล้ววะ ไปไงต่อวะ
มันมองไม่เห็นเว้ย
อืม
แล้วมันมันเราช้าด้วยล่ะ
กูจะอยู่เป็นเพื่อนมึงเอง
เพราะเราไปวนทางตันมา
โอ้
จอ
โห
เออ
เตเตเต
เออ
เตเตเต
เฮ้ยเฮีย หมดแรง
ละลายฟูปากมาแล้ว
คุยเอ้ยทางอย่างเหี้ยแม่งเอ้ย
กูว่าเราอาจจะผิดพลาดที่กระดุมเม็ดแรกเว้ย นั่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าเวลาเราปีนอะกูว่าเราต้องเงยหน้าขึ้นไปดูก่อนอะว่าทางมันแบบไปได้ไหมอะ
เฮียแม่ง ดูก็ไม่รู้ว่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยจริงๆขอบไม่ไม่ควรมีขอบแมปปะวะ
เออมันไม่มีก็ไม่ได้ดิ
มัน อืมมันก็ต้องจำกัดที่อะ
ก็มันอิสระเกินนะเฮียแต่ว่าแต่ขอบแบบแม่งทำอะไรไม่ได้จริงมันเป็นหมอก
เออ
โอ้ยเฮียเจ็บคอเลยสัส เหมือนเดิมเดือนละครั้งพอนะเกมแบบเนี้ย
<laughs>
<laughs>
กูจะบ้าตายเฮีย